และนี่ก็คือ Wisdom พี่ระดานะคะ แล้วก็ The Best พี่ชนค่ะมนจะต้องบอกว่าพี่ระดานะคะเป็นนักธุรกิจนะคะ ขนาดใหญ่มากๆ และวันนี้มาร่วมงานกับเรานะคะ Pananchita 168 ค่ะ วันนี้เราได้ไปสวิตฟรีด้วยกันด้วย
ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะทุกคนเพราะว่าทริปนี้นะคะตั้งใจค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วไปฝรั่งเศสด้วยกัน
ใช่ค่ะไปฝรั่งเศสด้วยกัน
ก็ บินฟรีกินฟรีเที่ยวฟรีเงินที่มีช้อปปิ้งอย่างเดียวค่ะทุกคน <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นทริปนี้เนี่ยก็คือตั้งใจรอมากที่เราจะไปสวิตและที่สำคัญที่อยากไปก็คือมิลานค่ะโค้ชต้อง
อ๋อ
ขอบคุณ 168 ที่ support เรา แล้วก็ดีที่สุดก็คือมี Pananchita ค่ะทุกคน
ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะมาร่วมทีมกับพวกเรานะคะ168ยืนเหนือไปเที่ยวกับพวกเราแบบนี้ค่ะไปฟรีนะคะมีรายได้ที่มั่นคงนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใช้ดีมากๆคือเริ่มง่ายๆเลยค่ะเริ่มจากที่เราใช้เองแล้วก็ต่อยอดเป็นธุรกิจเหมือนกับพวกเราค่ะ
The Best Oil ค่ะ คนคนนี้นะคะเข้ามายังไม่ถึง 2 ปีเลยค่ะ แต่ว่าปิดโปรทุกทริปแล้วก็ปิดโบนัสทุกอย่าง เอาเป็นว่าตอนนี้คือขายจนรวยมากแล้วค่ะ ไหนเล่าหน่อยวันนี้เราไปฟรียังไงนะทำไมถึงได้ไปฟรีนะ
วันนี้ไปฟรี เพราะว่าทำโปรจาก Pananchita ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าออยได้ไปทุกทริปเลยนะ ไม่ใช่แค่ทริปนี้ทริปเดียว คือ อยากจะแชร์แล้วกันเนาะว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าอุ้ยการมาทำออนไลน์อย่างเงี้ยทำยากหรือเปล่าทำโปรง่ายหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยออยอยู่ในทีม 168 ยืนเหนือโค้ชมนนะคะ ออยสามารถทำได้ทุกโปร สอนล่าโปรทุกโปรได้เที่ยวทุกทริปแบบฟรีๆแล้วก็มีเงินช้อปปิ้งมีโบนัสด้วยอ่ะก็ ฝากไว้เผื่อใครที่แบบ มองอยากทำออนไลน์อยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะเริ่มแบรนด์ใดสักแบรนด์แล้วก็ชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้งชอบแบรนด์เนมชอบชีวิตหรูหรา ก็Pananchita 168 ตอบโจทย์นะคะ
<laughs> ไม่ใช่แค่เรา train กันอย่างเดียวนะคะ พวกสื่อต่างๆที่เราต้องใช้เราก็มีให้แบบฟรีๆเนาะให้ใช้ทุกคนนะคะ
ใช่
ให้ใช้ทั้งทีมเลย
ถูก
มีทั้งภาพคลิปวิดีโอนะคะ ทุกอย่างคือเราทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์กับ ตัวแทนทุกๆคน ถ้าใครที่สนใจอยากหารายได้เพิ่มนะคะ มนเชื่อว่าทีม Pananchita 168 นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน เข้ามาก็จะเจอโค้ชมนค่ะ แล้วก็
เบสออยค่ะ
The Best อีกหลาย ๆ ท่านนะคะ เราโค้ชมนค่ะ
เราเบสสาวค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เธอนั่นแหละว่า ความรู้สึกกับการที่มาทริปนี้เป็นยังไงไหนเล่าก่อน
จะบอกว่าตื่นเต้นมากเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะ
ทำไมต้องนอนไม่หลับอ่ะ
ตื่นเต้นดีใจ
ร้องไห้เหรอ
ได้ไปหิมะครั้งแรก ได้ไปชมหิมะครั้งแรกของทริปยุโรปเลย ดีใจมากอ่ะ เราจะบอกว่าเราก็ขอบคุณโค้ชมนที่ทำให้เรามีทริปดีๆกันแบบนี้เนาะ The Best 168 รอบเนี้ยได้มากันทุกคนมาฟรีกินฟรีเที่ยวฟรีด้วยทุกคนคือมันเลิศมาก
ฟรี เราก็จะต้องบอกว่านอกจากการขายที่แบบว่าได้กำไรแล้วอ่ะโบนัสที่ได้จากการขายเนี่ยเราว่ามันก็คุ้มค่ากับความเหนื่อยของพวกเราเนาะ
ใช่
ก็คือได้มาฟรีๆเที่ยวฟรีกินฟรีแบบทริปดีๆเลย
กินฟรี ใช่
เราก็เลยอยากจะบอกทุกๆคนว่าถ้าใครที่มุ่งมั่นตั้งใจทำจริงๆนะเรามีโอกาสที่จะได้มาแบบพวกเราเหมือนกันเนาะ
ใช่ทำได้จริงก็ฟรีทุกอย่างทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยยกเว้นว่าใครจะช้อปปิ้งแต่เงินช้อปปิ้งเราก็ได้จาก cashback ไงถูกไหม
ช้อปปิ้ง ได้ ช้อปปิ้งมากกว่ากำไรที่ได้
ช้อปปิ้ง มากกว่ากำไรที่ได้
คนนี้ The Best ปิ๋วค่ะก็คือทำแบรนด์ pananchita มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะและวันนี้ก็ได้มาเที่ยวสวิตกับพวกเราด้วย
เที่ยวฟรีโบนัสก็ได้กำไรจากการขายก็ได้คือแบบฟินมากๆค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่จะได้ไปเที่ยวหิมะแบบว่าฟรีๆเลย
ก็เนี่ยค่ะเป็นผลแห่งการทำไม่หยุดนะ The Best ปิ๋วก็คือยอดขายคือถล่มทลายแบบมากๆเลย
ใช่
เราก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะว่าการที่มุ่งมั่นตั้งใจทำจริงจังนะแบรนด์ pananchita นะคะสามารถเสกทุกอย่างที่เราอยากจะได้ได้แถมโบนัสด้วยการพาไปเที่ยวพาไปช็อปพาไปกินแบบฟรีๆอยู่ดีกินฟรีนะคะทริป pananchita ค่ะ และทั้งหมดนะคะก็คือคนที่มากับมนด้วยในวันนี้ค่ะเอาเป็นว่าความสนุกที่สวิตจะเป็นยังไงเราติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย